ฮัดสันแรงจัดในเกมล่าสุดของทีมชาติไทย กลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลทั่วประเทศพูดถึง หลังจากเกมการแข่งขันที่ทีมชาติไทยได้ออกนำไปก่อนด้วยการยิงประตูอย่างสุดสวยทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ความสามารถและการแสดงออกของนักเตะรายนี้ ซึ่งฮัดสันไม่ได้เป็นเพียงนักเตะที่มีเทคนิคการเล่นดีเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเป็นผู้นำบนสนามที่ชัดเจน การยิงประตูแรกของไทยทำให้ทีมมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นทันที และบรรยากาศภายในสนามเต็มไปด้วยความตื่นเต้นของแฟนบอลทั้งที่อยู่ในสนามและหน้าจอโทรทัศน์ การคว้า 3 คะแนนในครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับทีมชาติไทย ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องคะแนนสะสมในตารางการแข่งขัน แต่ยังสะท้อนถึงความพร้อมและความสามารถของทีมในระดับที่สูงขึ้น การที่ฮัดสันสามารถทำประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมทำให้เพื่อนร่วมทีมเกิดแรงกระตุ้นในการเล่นอย่างเต็มที่ และแม้ว่าคู่แข่งจะพยายามตั้งรับอย่างเหนียวแน่น ไทยก็ยังสามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากผลงานของฮัดสันแล้วการเรียกตัวนักเตะ3รายมาเสริมทีมก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมมีศักยภาพสูงขึ้น การเลือกนักเตะเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบถึงฟอร์มล่าสุด ความสามารถเฉพาะตัวและความเข้ากับระบบทีมนักเตะเหล่านี้เข้ามาเติมเต็มตำแหน่งที่ทีมต้องการ ทางด้านความเร็วเทคนิคการเลี้ยงบอลการสร้างโอกาสและการยิงประตูการปรับตัวของนักเตะใหม่กับผู้เล่นเดิมเป็นไปอย่างราบรื่นทำให้การทำเกมรุกของไทยดูมีความต่อเนื่องและมีความเป็นทีมมากยิ่งขึ้น แตงโมอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกจับตามองก็ได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้ การปรากฏตัวของเขาสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลอย่างมาก เนื่องจากแตงโมเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นเฉพาะตัว เขามีความสามารถในการสร้างสรรค์เกม การครองบอลและจ่ายบอลที่แม่นยำ ทำให้การโจมตีของทีมดูมีมิติและไม่สามารถคาดเดาได้ง่าย การลงสนามของแตงโมไม่เพียงแต่เพิ่มมิติให้กับเกมรุก แต่ยังช่วยผ่อนแรงให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ สามารถวิ่งไปในตำแหน่งที่เหมาะสมและสร้างโอกาสการทำประตูได้ สำหรับปิยพงษ์การยิงประตูของเขาในเกมนี้ถือเป็นจังหวะสำคัญที่สร้างความมั่นใจให้ทั้งทีมและแฟนบอล ปิยพงษ์มีความสามารถในการยิงระยะไกลและการหาช่องว่างในการทำประตู การทำประตูของเขาไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากการประสานงานที่ดีระหว่างผู้เล่นในทีม การอ่านเกมของปิยพงษ์ทำให้เขาสามารถหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการยิง และการตัดสินใจในวินาทีสำคัญก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบขาดในสถานการณ์กดดัน การชนะในเกมนี้ไม่ได้มาจากความสามารถของนักเตะเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการทำงานร่วมกันของโค้ชและทีมงานทั้งหมด การวางแผนเกมการปรับแท็กติกระหว่างการแข่งขัน และการวิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียดทำให้ไทยสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจของนักเตะแต่ละคนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถเก็บ 3 คะแนนสำคัญได้ แฟนบอลไทยไม่เพียงแต่ตื่นเต้นกับประตูและชัยชนะ แต่ยังรู้สึกภูมิใจกับความสามัคคีและความมุ่งมั่นของนักเตะทุกคน ทุกจังหวะการเล่นทุกการส่งบอลและการยิงประตูสะท้อนถึงการฝึกซ้อมและการเตรียมตัวอย่างหนักตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การสนับสนุนจากแฟนบอลไม่ว่าจะในสนามหรือผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ทีมเล่นด้วยความกระตือรือร้น ทั้งนี้การเรียกตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมถือเป็นนโยบายที่ชาญฉลาดของทีมชาติไทย การเพิ่มนักเตะที่มีศักยภาพและเข้ากับระบบทีมทำให้มีความยืดหยุ่นในการปรับแผนการเล่นและสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นการทำงานร่วมกันระหว่างนักเตะหน้าใหม่และนักเตะหลักช่วยสร้างความสมดุลและเพิ่มความหลากหลายให้กับรูปแบบการเล่น เมื่อมองไปข้างหน้าเกมต่อไปของทีมชาติไทยจะต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ชัยชนะในเกมนี้ถือเป็นการสร้างความมั่นใจและแรงกระตุ้นให้กับนักเตะทุกคน ฮัดสันแตงโม และปิยพงษ์คือ 3 นักเตะที่สร้างความแตกต่าง และเป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลในระดับสูง การทำงานร่วมกันของทั้งทีมและการสนับสนุนจากแฟนบอลจะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ไทยสามารถเผชิญกับทุกความท้าทายได้อย่างมั่นใจ